สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มือนี้พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมารับชมต่องวดนะครับ ปู่หนองเรือครับผม งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ งวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายนะครับบ่าวเฒ่ามาหาปูปูให้ ศูนย์เจ็ดห้า นะครับพี่น้องปูว่าตัดเอานะครับเนาะถ้าตัดก็จะได้ศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะกลับมารับชมต่องวดน้ำกันครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมพี่น้องครับ เดินทางมาหอดมาถึงนะครับผมนะครับเนาะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันนะครับ ว่าปู่หนองเรือนะครับเนาะ จะเน้นจะย้ำให้ชุดใดนะครับ พี่น้อง เอาจังเข้าไปเบิ้งนำกันนะครับผม เดี๋ยวเขาไปหาปู่นำกันพี่น้อง ปู่อยู่บอนะครับผม ฝนตกครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับมือฝนมือแดดนะครับพี่น้อง เขามาฟังนำกันนะครับท่านผู้ชม <coughs> ปู่อยู่พี่น้อง อันนี้กุดแต่ว่าปู่มาอยู่ศาลาหน่อยอยู่พี่ <laughs> สวัสดีครับพ่อ คุณพ่อกินกาแฟ <laughs> อุ้ยมาคือเท ได้เป็นไงพ่อฝันดีป่ะ
โอ้ยบ่ฝันหยังซุมื้อ
บ่ฝันบ่
เอาเขียนลงมา
ได้แล้วบ่ปู กราบนมัสการครับปู
ครับ
ครับผมเอาปู เอฟ ซี เอานี่พี่น้อง นะครับ งวดที่ผ่านมาปู โค้งสุดท้าย นะครับเนาะ ปูให้ศูนย์เจ็ดห้าอันนี้ของเลขอ่า เลขปูใหญ่ ครับ อันนี้เลขของเลขอ่าของของปู แต่ว่าของปูเพิ่นให้ ศูนย์เจ็ดห้าจังไหนปู
วิ่งวิ่งวิ่งเก้ากับสองเด้อ
วิ่งตัวใดก็ครับ
เก้ากับสอง
เก้ากับสอง
สองสองตัวเด่นเก้ารอบ
สองตัวเด่นเก้าตัวร่อง
เออ เออ
งวดที่ผ่านมานี่พี่น้องเลขวิ่งปูนี่ เก้ากับหกเห็นบ่ปู
เออ
อืม
มาหนึ่งหก
มาถึงหกเลย
ครับผม อืม
มาเตะกะ
ครับปู
เด่นสองรอบเก้า
วิ่งเก้ากับสอง
แม่นแต่ตัวเด่นคือสอง
เด่นสองรองเก้า ครับปู
ใส่เลย
อืม <laughs> เอาปูจับคู่ให้ตามนี่บ่ปู
เอาละละ
ตามนี่ท่านผู้ชมปูว่า เน้นตัววงกลมนี่บ่ปู
เดี๋ยว เมื่อวันที่สี่สิโทรไปหาอีก
สิบสี่หรือสิบห้าผมมาหาสิบห้าบ่
เออเดี๋ยวเวลาผมว่าแน่นอนดีๆเนี่ย
สิบห้าจังแน่นอน นี่งวดที่แล้วถ้าปูนี่พี่น้อง นะครับเนาะได้มามีของของหลวงพ่ออันนี้ปูว่าของขันปูของปูคือตัวนี้ศูนย์เจ็ดห้าปูว่าพี่น้อง วิ่งโอ้วิ่งแม่นที่ปู
ว่าว่าพลาดไม่ได้ไป
<laughs> เอาปูเขียนให้บ่าวเฒ่าแล้วพี่น้อง นี่ครับ
เดี๋ยว วันที่
วันเที่ยวไหนปู
วันที่วันที่ที่หามา
สิบหาผมมานะปูเนาะ
แม่นแม่น
อ่านี่ปู
เหม็นหมาตายดิหมาตายวัดอยู่ฟัง
วันที่สิบ
อ๋อมาเอาเอาว่าเป็นยังท่านผู้ชม นี่ปูเขียนให้ นะครับ วิ่งเก้ากับสองติปู
แม่น
เด่นสอง
เด่นสองเลยเขียนไปเลยเด่นสองร่อง
เอาท่านผู้ชม
คน
เก้านั่น
ครับท่านผู้ชม
มื้อนี้วันที่สิบ
มันในวันที่นี่ครับผมเอา
วันที่สิบ
ครับ
ที่สิบ
ปู่หนองเรือ
ตรงก็มาผิด
นะครับงวดวันที่สิบหก วิ่ง
ไหวหามึง
เก้ากับสองนะครับเนาะ
เขียน เขียนไว้เลย
เสียงไกล
เลยเด่นไปเลยเด่นสองร่องเก้าเลย
เด่นสอง
แม่น
เด่นสองรองเก้าปูวา
เออเขียนไปเลย
เขียนไว้เล่นมาปู
ท้ายเขาไปเลยท้ายเขาไปหันรถ มันจะคัก
<laughs> จังคักปูวา
แม่น
เออ
เอามีเก้ามี มีเจ็ดเก้านะครับเนาะ
เสียงไก่
ครับผม
ตัว
เก้ามีเจ็ดเก้ามีศูนย์เก้า
ไปแล้ว
นะครับผม สอง นะครับเนาะ สองมีศูนย์สอง ครับ
เอ้ยกวาดมาไงเลย
ศูนย์สองสองสาม สองสาม
สองสามสองแปด
สองสามแล้วก็สองแปดเนาะปูเนาะ
นะวงไปเลย
ครับผม
วง
วงนี่บ่ปู
ตัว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 ขึ้นมาไกลก็คือสองสาม
สองสามปูวงสองสาม กับสองแปด
แม่นนั่นแหละก็ได้ละ
สองแปดนี่ดังแห้งท่านผู้ชม เก้านี่มี ศูนย์เก้านะพี่น้องเนาะศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้า ปู่น้องเรือ อืม สองนี่เด่นเลยบ่ปู
เด่นเลย
สองนี่เด่นเลย
เด่นเลยสอง
เด่นเลยจังไดสองมา
มาคัก
อืมท่านผู้ชมมาคักๆปูว่าพี่น้อง
ว่าถ่ายกัน
อ่า
ล่างนี่ดอก
ว่าถ่ายกันนาดิ
ล่างเด้อ
ล่างบ่ปู
แม่น
ว่า
เน้นล่าง
เขียนตัวที่ทั้งบนทั้งล่างเลย
ชุดนี้เน้นล่างบ่ปูชุดนี้
เน้นล่างเน้นล่าง
เน้นล่าง ครับผม
แปดสองสงสัยว่าบนล่างก็ว่าเนี่ย
ครับผมตอนเน้นล่างปูว่าท่านผู้ชม นะครับเป็นชุด อ่าปูว่าเน้นล่าง เน้นล่างพี่น้อง นะครับเนาะ จะบ่มาบนบนละปู
ก็บ่ได้หาแค่กลับมาคือกันเหรอ
เขียนไว้รวดตอนนั้นเขียนตั้ง คุ้นไปรวด
แต่ว่าโดยมากมันมาข้างล่างล่ะ
โดยล่างมาข้างล่างนะปู
เออโดนเราจะขึ้นข้างบนทีนึง
ครับผมอืม
กับวิ่งว่าคือกัน
มีมาคือกันบ่ปู
เออ
อืม
สงสัยกับบนข้างล่างคือสองแปด
ครับ สองแปดเนี่ยไปบนก็ได้บ่ปู
ไปก็ได้ล่างก็ได้
ครับ
ร้อยมากที่ล่างกัน
สองสามนี่มาน้ำกันยากที่ปู
หืม
เลขสองสามเนี่ย
ก็บ่เป็นหยัง
ครับแต่ว่าผมมักปูในชุดนี้ผมมักนี่ครับ
เอาเลย
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์สอง นะครับเนาะสองแปดสองแปดสองแปดนี่ก็เลขดังท่านผู้ชม อืม
แม่นบ่
ครับปู
สองแปดนี่
กับแปดสอง
โอ้ยเหม็นหมาตายเด้อ
<laughs> นี่นะครับนี่ปูเขียนให้นี่นี่พี่น้องปูจะเขียนใส่กระดาษแผ่นน้อยๆให้ดอก นะครับผม
วันที่สิบห้า
สิบหานะปูเนาะ
แม่นแม่นแม่นว่าอีก
ปูว่าสิบหาปูจะให้ชุดสามตัว นี่ครับ เหมือนงวดนี้
หลายมันยังงดข้ามมา
นี่ครับได้อยู่พอนี่ครับผมนี่เนาะ ชุดนี้ครับ ครับศูนย์เจ็ดห้าครับท่านผู้ชมพี่น้อง นี่ปูชุดที่ปูให้ผมมา เนี่ยโค้งสุดท้ายนี่ปู ครับผม ศูนย์เจ็ดห้า เอาหางเดียวคือจะได้คือเก่าเนี่ยบอกปู
คือเก่า
อืมเอา มือนั้นไปบิณฑบาตบอกเอที่บ้านบ่ละปู
บอก
บอกตัวใดละปู
บอกก็ ยังนี่เราจะเคียงกัน ศูนย์อะไรกับมีศูนย์
ครับ อืม
มีศูนย์แปดก็มีศูนย์
อืม
นี่อย่างเนาะ
ครับ
ศูนย์หกก็ศูนย์ลืมเรื่องน้องหลายมือเนาะ
อืม ครับผม
สามมันมา
อืม
ผู้ถือก็ถือหลายนี่แหละ
ผู้ถือกระถือลายอยู่ที่ปู
ถือสามแสนสี่แสนจะไปซื้อรถนี่
อืม เป็นโอ้ยเกือบสามตัวนะปูเนาะ
เนี่ย
ศูนย์เจ็ดห้าเนี่ยพี่น้อง นี่ถ้าตัดนี่พี่น้องเลขวิ่งปูกับแม่นครับผม
แต่ว่าขันมันขันว่าสุดเทียนฐานบ่
ครับ
มันก็กลับกันมันก็วนเวียนอยู่ห่างกันได้คือกันนี่
ครับ
ครับ
ได้ละปูนี่ศูนย์ห้าตัดศูนย์ห้าเกิดมาสามตัว ครับผม ปูให้วิ่งเก้ากับหกงวดที่ผ่านมางวดนี้เก้ากับสองพี่น้องเด่นที่สองให้เด่นสองเลย
เรียนสองไปเลยละ
ครับหลักเก้ามีเจ็ดเก้าศูนย์เก้าหลักสองมีศูนย์สองสองสามสองแปดเน้นที่สองสามกับสองแปด สองแปดน่าจะไปบนปูวาแต่ว่า ให้เน้นล่างนะครับชุดนี้เน้นล่าง ครับท่านผู้ชม
เฮ็ดเก่าที่นั่นก็ล่างละ
เจ็ดเก้านี่ว่าปู
แม่น
เจ็ดเก้าเน้นล่างพี่น้องคือว่าปูคิดว่าสองแปดเท่านั้นจะไปบนเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับสามตัวรอวันที่สิบห้าพี่น้องจะมาหาปู
วันที่สิบห้าเด้อ
นะครับผม เอาครับ กราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับผม
โอ้ยคักปวดแล้ว
<laughs> สาธุนะปูเนาะยังได้ให้
ให้ลูกหลานเราเรื่อยๆเนี่ย
อ่าแม่ครับปู
ถามสลาซอยได้เล็กเส้นสองเส้นเนี่ย
อ่า สาธุได้ปูครับผมเนาะพี่น้องปูว่าหาได้โชคพ่อได้ทำบุญน้ำปู
เออ
อ่า สร้างศาลาใส่กับปู
ไปเด้เด็กเด็กเด็กกัน
อ๋อศาลานี่บ่พี่น้องเอาปูวาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคเพื่อได้ อ่า ทำบุญนะครับท่านผู้ชมปูวาเพื่อได้เล็ก
ไปได้เด็กซอยเด็กซอยยากก็ว่าไป
<laughs> นะปูเนาะ
เนี่ย
อืมเอาท่านผู้ชม ครับเอากราบสาธุครับผม
อ่า
ครับปู
สาธุ
ครับผมเอา ครับสาธุครับปูครับผม ครับ เอานะครับท่านผู้ชมครับ ปูกระนัดมาอีกที่หนึ่ง วันที่ สิบห้านะครับผมปูวาวันที่สิบห้าจะมาอีกที่จะให้ชุดสามตัว นะครับท่านผู้ชมปูวา เพื่อได้บุญเฮ็ดบุญน้ำกัน ปูวาสั่งศาลาอยู่วังใดลูกพี่น้องนะครับผม ปูกระเน้นมาให้แล้วนะพี่น้องเนาะครับวิ่ง วิ่งเก้ากับสองนะครับท่านผู้ชมครับ วิ่งเก้ากับสองตะวันเด่นสองด้วยพี่น้องเด้อครับ เก้ามีเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสองมีศูนย์สองสองสามสองแปดนะพี่น้องเนาะ ครับผมเน้นที่สองสามกับสองแปด ครับแต่ว่าในชุดเนี่ยปูวาเน้นล่างครับ สองแปดมีโอกาสไปบนนะครับเนาะท่านผู้ชมปูกะวงให้สองคู่ ครับปูเขียนให้ ปูกนัดบ่าวเถามาอีกที่หนึ่งวันที่สิบห้านะพี่น้องเนาะครับเนาะชุดสามตัวค่อยมาหาปูอีกทีหนึ่ง นะครับกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะ ครับ โอ้พี่น้องมันจะบ่มาตัวเก่าวะนี่ <laughs> ถ่ายยุบตั้งแต่ไปชนในต้นไม้พี่น้อง <laughs> เอาครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนขอบคุณพี่ปานาอาทุกท่านเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนครับผมพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ